เป็นบล็อกแบบเสาดังนั้นฮะเราก็จะต้องทำบล็อกวันอาทิตย์ เอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้ว โยนใส่ลงไปแบบนี้นะฮะ item ก็จะถูกส่งขึ้นไปข้างบนวุดแล้วก็มาเข้ากล่องตรงนี้อ่านี่ไง <laughs> สุดยอดปั๊ม item ได้แล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดแปด กันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาทำเครื่องคัดแยกคอนกรีตของเรากันนะฮะ อันนี้เป็นโรงงานปั๊มคอนกรีตของเราถ้ายังจำกันได้นะฮะ ซึ่งคอนกรีตของเราเนี่ยฮะ มันก็มีหลายสีถูกต้องป่ะฮะ และขณะเดียวกันฮะ เราก็สามารถปั๊มทราย เราก็สามารถปั๊ม gravel ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ และเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาตกแต่งกันเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งฮะ ขอเก็บขยะแป๊บหนึ่งนะฮะเก็บขยะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ฝากเก็บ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 อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเก็บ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 ไปให้หมดก่อนเก็บเก็บตอนนี้ฮะเหลือขั้นตอนอะไรเหลือขั้นตอนการตกแต่งนะฮะเราจะตกแต่งโดยใช้ไอ้เจ้านี่เลยฮะมันคือบล็อก purple นะฮะก็เราสามารถทุบตรงนี้ได้นะฮะเดี๋ยวเราต้องแอกเดี๋ยวต้องถมพื้นข้างล่างตรงนี้ด้วยเราจะเปลี่ยนพื้นข้างล่างตรงนี้ให้เป็นบล็อก purple นะฮะแล้วถ้าเกิดสมมติใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะอันนี้เป็นที่ขุดพิเศษนะฮะเป็นระบบเสริมที่ผมทำขึ้นมาก็นั่นแหละฮะเหมือนเล่น Minecraft Mod ก็คือทุบแล้วสามารถแบบปุ้งลักษณะคล้ายแบบนี้ได้ฮะก็เป็นการประหยัดเวลาดีเหมือนกันใช่ปะเออแล้วเราก็จะได้แบบนี้ฮะอุดอุดอุดแปะแปะโอเคฮะเริ่มดูดีขึ้นมานิดนึงอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ทุบออกนิดนึงฮะเดี๋ยวเราจะทำเป็นบันไดเหมือนเดิมแล้วกันฮะตรงเนี้ยฮะเห็นป่ะฮะเราใส่น้ำเพื่ออะไรฮะเพื่อที่ว่าแบบเวลาเราเปิด shader ฟึบมันก็จะได้แบบมีความมีความค้างนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะเห็นป่ะฮะน้ำมันก็จะได้แบบเออสะท้อนเห็นป่ะมีความสวยงามเออแต่ว่านั่นแหละฮะเราปิด shader ก่อนละกันนะฮะเออ <laughs> เล่นแบบ Minecraft ปกติกันไปก่อนบอกเลยฮะวงการ shader Minecraft เนี่ยฮะเข้าแล้วออกยากไหวเข้าแล้วออกยากยากนะอ่ะใช่ป่ะล่ะลูกตาแบบกระแดะเรียบร้อยอ่ะเหมือนคนที่แบบเล่นจอคอมพิวเตอร์แบบเออร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตอะไรเงี้ยคือคอมทั่วไปเนี่ยมันจะจอหกสิบเฮิร์ตถูกต้องป่ะฮะอ่ะใครไม่เข้าใจจอเฮิร์ตก็ไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่าภาพเกมอ่ะหกสิบเฮิร์ตก็เหมือนหกสิบ เอฟ พี เอส อะไรอย่างงี้เข้าใจไหมจอคอมบางอันเนี่ยสามารถแบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตอะไรอย่างงี้ไงสองร้อยกว่าเฮิร์ตนั่นแหละฮะมันก็จะแบบภาพเกมลื่นลื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะลูกตากระแดะใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวโตขึ้นมาสักวันเราก็จะเข้าใจเอง <laughs> เอาจริงฮะวงการจอเฮิร์ตสูงๆเนี่ยฮะปึงปังมากนะกับเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อก่อนละกันนะฮะเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยไปเรื่องเฮิร์ตจอได้ยังไงก็ไม่รู้โอ้ยตายตายตายโอเคทำบันไดตรงนี้อ่ะแปะไปตกแต่งฮะโหสวยอีกแล้วผิดด้านขอโทษนี่แปะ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 แบบนี้อ่าโอเคฮะแล้วสุดซอยตรงนี้เราก็ทำตัวยูเทิร์นสักนิดนึงจึ๊บจึ๊บเออนี่ฮะเราก็แปะแบบนี้โอเคแล้วก็เติมน้ำให้เรียบร้อยฮะถามว่าในคลิปนี้เราต้องทำอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราต้องทำเครื่องคัดแยก item กันต่อโอเคป่ะฮะเพราะว่า item เนี่ยฮะตอนที่มันสูบมาเนี่ยฮะมันอยู่น้ำข้างล่างตัวนี้ถูกต้องป่ะฮะเลยต้องทำระบบสูบ item บรึดขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วก็ต่อ hopper ตรงนี้ให้เออให้มันรอบกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ตกแต่งเอา end stone ออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า end stone มันดูไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ป่ะฮะทำเป็นบล็อกสีม่วงอย่างนี้ดีกว่าฮะมันฟินเวอร์ <laughs> เออน่ะมันเป็นแบบบล็อกที่แบบมีความสวยงามระดับหนึ่งเข้าใจไหมแบบสีเหลืองอย่างเงี้ยมันแบบ มันดูไม่ค่อยสะอาดลูกตาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเหมือนชีสหรือไงก็ไม่รู้นะหิวเหลือเกินไม่ได้กินไม่ได้แหม ตรงนี้ทำไงดีตรงนี้ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราแปะเป็นบล็อกแบบนี้เลยละกันอ่าอ่ะขอขุดตรงนี้อีกสักนิดนึงละกันนะนี่ฮะเราแปะเป็น end stone end stone แมวอะไรล่ะปรับเป็นบล็อก purple แบบนี้นะฮะ แล้วขอบขอบตรงนี้เนี่ยฮะมันเป็นบล็อกแบบ pillar ถูกต้องป่ะฮะเป็นบล็อกแบบเสาดังนั้นฮะเราก็จะต้องทำบล็อกวันอาทิตย์เอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้ว ขอโทษละกันพอดีแบบนอนน้อยอะไรเงี้ยพอนอนน้อยมันก็จะแบบบ้าๆบอๆแบบนี้แหละฮะ อย่าไปเล่นกับใครนะครับน่าเกลียด <laughs> เมื่อกี้มุกใครถอนหายใจป่ะ <sighs> ฟังฟังพี่แท็กเล่นมุกแล้วแบบเออขอโทษแล้วกันอ่าโอเคฮะเนี่ยฮะทำบล็อกเสาร์อาทิตย์แบบนี้แหละเอ้ยยังไม่เลิกเล่นอีกเฮ้ย ไม่น่าเล่นเยอะเลยโอ้ยเกือบตายแมวโอ้ เกือบสนุกกับชีวิตซะแล้วสิ <laughs> โอเคครับก็ยังรอดอยู่ยังรอด อยากให้ตายนะดิอะโถรู้นะแต่ละคนนี่แบบเอออยากให้เราตายแน่ๆนะ อยากให้แบบเอ้ยตายของหายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเข้าใจแหละฮะเหมือนเวลาแบบเออเราแบบดูคลิปของใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็อยากให้เขาเล่นแบบลำบากอะไรอย่างงี้ไงแบบอุ้ยเห็นตายปุ๊บของหายโอ้โหสะใจ no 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 ไม่ดี <laughs> รักกันหน่อยสิแม่อย่าลืมราดน้ำนะจันนะเนอะเดี๋ยวกินโชยสร้างของในสร้างสิ่งก่อสร้างในโลกดีเอ็นมันก็จะอันตรายแบบนี้นิดนึงนั่นแหละฮะมันไม่อันตรายนิดนึงอ่ะมันอันตรายเยอะมากเลยฮะก็เวลาสร้างอะไรในโลกดีเอเนี่ยฮะก็เตรียมพลุเอาไว้หน่อยก็ดีนะฮะพลุมันเอาไว้แบบช่วยชีวิตเราได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ปีกอีเลท่าเอาไว้เสมอนะฮะปีกแมงสาบนั่นแหละ <laughs> มันคือเครื่องร่อนนะฮะแต่ผมก็แบบเรียกปีกไปอย่างนั้นแหละฮะโอเค เรียกปีกมันก็ยังแบบ มันก็มันก็พอได้อยู่นะเพราะอะไรฮะเวลาเรากดชิปย่องฟึบเห็นป่ะฮะเหมือนปีกแมงสาบถูกต้องป่ะฮะแต่นั่นแหละฮะมีผู้ชมคนไหนไม่รู้บอกว่าแบบพี่ทำไมพี่ไม่ใช้ไอพ่นล่ะฮะ นี่มันคือไอพ่นเหรอว้าวนี่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยไอพ่นปิ้ว ว่าแต่ไอพ่นนี้เติมน้ำมันหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคฮะกลับมาไมค์ข้าวของเรากันต่อก่อนอ่าโอเควางบล็อกแบบนี้แบบนี้นั่นแหละฮะอันนี้ก็แล้วแต่จะตกแต่งนะฮะเอาบล็อก ใช้บล็อกเปลืองมากเลยแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่แบบเออแบบไม่ต้องมานั่งตกแต่งอะไรแบบนี้หรอกก็ไม่ต้องตกแต่งก็ได้ฮะบางคนก็เนี่ยเหมือนแบบใช้เป็น end stone ก็เนี่ยทำฟาร์มสำเร็จไหมก็สำเร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะฮะแต่ของผมคือแบบเออตกแต่งสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ไงเพราะว่าแบบเราจะต้องเดินมาพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะฮะเดินมาแล้วแบบมันไม่สวยมันก็อาจจะแบบหงุดหงิดลูกตาอย่างนี้ไงฮะดังนั้นทำให้มันดีๆนิดนึงโอเคยอดเยี่ยมเออตรงนี้ขออนุญาตยัดไส้ในแล้วกันนะฮะมันเปลือง <laughs> มันเปลืองบล็อก purple นะฮะ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ทำฟาร์มไอ้เจ้าบล็อกสีม่วงอันนี้ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะต้องแบบเออประหยัดงบประมาณกันสักนิดนึงนะฮะโอเคตืดตืดตืด นี่ฮะทำเป็นกำแพงเย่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 คือเวลาเราทำเครื่องปั๊มคอนกรีตเนี่ยฮะไม่ต้องทำกล่องเก็บของให้ใหญ่ก็ได้คือทำกล่องเล็กๆอะไรเงี้ยกล่องเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วเข้าใจไหมเพราะว่ามันปั๊มคอนกรีตเร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวเอ่อทำไงกับไม่ใช่ เออเออเออดึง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 แป๊บหนึ่งนะฮะไม่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะออกแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะขอทะเลาะกับตัวเองสักแป๊บหนึ่งนะฮะมันเปลืองบล็อกอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบทุบและนี่ผมก็พูดตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะว่าไอ้เจ้าฟาร์มปั๊มคอนกรีตหรือโรงงานปั๊มคอนกรีตอันนี้เนี่ยฮะเป็นอะไรที่เหมาะมากๆค่ะถ้าเกิดสมมุติใครที่แบบมีความฝันว่าแบบเอออยากจะสร้างเมืองของตัวเองนะต้องทำฟาร์มคอนกรีตอันนี้ก่อนเลยฮะอ่ะใช่ป่ะฮะคอนกรีตสีดำพวกเนี้ยแล้วก็เอาไปสร้างถนนก็ได้ถูกต้องป่ะฮะหรือเอาไปทำเป็นตึกไปทำแมวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะเอาไปทำแมว เอาเอาไปทำแมวไม่ได้นะฮะ <laughs> เอาไปสร้างตึกหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ได้ไงฟาร์มคอนกรีตพวกนี้ฮะไม่ควรพลาดนะฮะบอกเลยเออแปะไฟให้สว่างด้วยฮะป้องกันไม่ให้ Enderman มันเกิดนะฮะคือถ้า Enderman มันเกิดมันก็จะเป็นอะไรที่น่ารำคาญอะเข้าใจไหมแบบในโรงงานของเรามันก็จะมีเสียง เสียง Enderman แล้วยังไงกับชีวิตต่อไปฮะเพดานข้างบนฮะอ่าเราก็จะขุดแบบนี้อ่าเราจะตกแต่งเพิ่มเติมซะหน่อยนี่ฮะผมจะเอาบันไดวางลักษณะแบบนี้อันนะโอเคฮะเหมือนจะดูดีขึ้นมานิดนึงบันไดวางแบบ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 นี้เออเหมือนแบบหลังคาบ้านตัวเองอ่ะ อ่ะแล้วก็ ตรงนี้เอาออกแล้วกันฮะเปลืองบล็อกวางขอบมุมตรงนี้นิดนึงโอเคมีความดูดีแล้วก็แบบนี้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 ลองสังเกตที่แบบขอบผนังบ้านตัวเองดิถ้าเป็นแบบบ้านแบบแนว modern ใหม่ๆอะไรเงี้ยคือเข้าใจไหมมันจะเหมือนแบบมีขอบขอบมุมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบขอบขอบมุมเงี้ยเออไม่รู้ดิมันเป็นการป้องกันไม่ให้ห้องมันเหลี่ยมเกินไปเข้าใจไหมเขาก็จะแบบมีขอบมุมอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าขอบมุมมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่าเอาเถอะฮะมันคือการตกแต่งก็มันดูเรียบเกินไปไหม ถ้ามันดูเรียบเกิน มันดูเรียบเกินไปไหมอะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแต่มันก็เห็นบล็อกชัดเจนดีอะใช่ป่ะเนี่ยเอ้ยอยากได้สีอะไรอะอยากได้สีดำเราก็หยิบชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคพอเริ่มใส่หลังคาปุ๊บเริ่มเป็นรูปเป็นร่างที่ดีขึ้นมาแล้วนะเริ่มเป็นโรงงานแล้วหรือยังเริ่มแล้วยังเริ่มยังเริ่มยังได้อยู่นะถามว่าพวกเนี่ยสร้างยากไหมไม่ยากเลยฮะสร้างง่ายแสนง่ายฮะสร้างตามยังได้เลยอ่ะเดี๋ยวตรงทางเข้าตรงนี้เนี่ยฮะผมขอเปลี่ยนเป็นบล็อก purple ให้หมดด้วยเลยแล้วกันนะมันจะได้แบบมีความดูดีนิดนึงมั้งนี่ฮะทางเข้าเราก็จะแบบอ่ะแปะอะไรประมาณนี้แหละมั้งตบแทบตบแทบตบแทบโอ้ใช้บล็อกสีม่วงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เปลืองโอเคแปะขอบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดขอบมุมปุ๊บตรงนี้นิดนึงอันนะมีความดูดีรู้ว่าหลายคนยังเคืองใจตรงนี้ใช่ไหมมามาเติมน้ำกันดีกว่าฮะคือน้ำมันยังเติมไม่เต็มใช่ไหมอ่ะขอเติมน้ำสักนิดนึงฮะมันจะได้แบบดูดีถังน้ำอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ตาถั่วไว้ไว้ไว้ <laughs> เกือบแล้วผมเกือบทำถังน้ำเพิ่มแล้วเมื่อกี้มองหาถังน้ำไม่เจอไม่ว่าเล่น Minecraft ตอนไหนยังไงยังไงผมก็เป็นคนถังน้ำหายตลอดกาลอ่ะใช่ป่ะฮะเอ้ยถังน้ำ Minecraft มันชอบทำหายจริงๆนะบางครั้งก็แบบมันมองไม่เห็นอ่ะเพราะว่าถังน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนสีได้ถูกต้องป่ะฮะบางครั้งแบบสีฟ้ามันก็ไปรวมกับที่ขุด diamond บ้างอะไรประมาณเนี้ยเอาเถอะฮะมองไม่เห็นขอโทษแล้วกันถ้าตาถั่วเป็นการเล่น Minecraft ที่ทำให้คนกำหมัดได้อะไรเงี้ยคนดูแบบหงุดหงิดมากนะฮะแบบพี่ถังน้ำก็อยู่ตรงนั้นไงปะโถ ขอโทษกูมองไม่เห็นอ่ะซึ่งเดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตเติมน้ำแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคฮะเราเติมน้ำเรียบร้อยฮะลองเปิด shader ดูซิว่ามีความสวยหรือเปล่าจริงๆควรจะแปะไฟข้างบนสักนิดนึงนะมันจะได้สว่างโอเคฮะอย่างน้อยพอเติมน้ำมันก็แบบโอเคมีความดูดีขึ้นมามันควรจะมีแบบบล็อกแสงอะไรข้างบนนิดนึงเนาะมันจะได้แบบสะท้อนกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยขั้นตอนต่อไปฮะผมคิดว่านะเราจะทำทางออกจากที่นี่โดยการเดินทะลุขึ้นไปข้างบนตรงนี้หน่อยแล้วกันคือเข้าใจไหมเราเดินจากตรงนู้นมาใช่ไหมเราต้องทำทางออกด้วยจะให้เราเดินออกยังไงอะฮะจะให้เราเดินออกไงให้เดินไต่ขึ้นไปตึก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 ตรงนี้เหรอโอ้โหอันตรายไหมโอ้โหจะ <laughs> จะให้ขึ้นอย่างนี้มันก็แบบกระไรอยู่ใช่ไหมเนี่ยเดินเดินเดินอย่างเงี้ยโนไม่เอาทำทางขึ้นให้มันดีๆและเราก็ลืมไปอีกหนึ่งอย่างฮะคือเข้าใจไหมเราเดินตรงมาฟึบเป็นไงล่ะฮะติดเสา obsidian <laughs> น่าเกลียดจริงๆเลยคืออนาคตอ่ะมันจะมีเสา obsidian ใช่ไหมก็คือคือถ้าเกิดเราทุบ obsidian ออกไปเนี่ยฮะมันก็ทุบได้นะแต่ถ้าเกิดสมมติเรา summon มังกรใหม่อะไรเงี้ยทางขึ้นลงเราจะพัง สงสัยเราอาจจะต้องทำทางแบบเลี้ยวสักนิดนึงมั้งอ๋อโธ่อุตส่าห์นั่งขุดไหนไหนไหนดูสิเราต้องเลี้ยวยังไงเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวมาตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันโอเคโอเคอ่ะอุดใหม่ฮะอุตส่าห์นั่งขุดปะโถปะโถปะถังปะกระมังตั้งเด งั้นเราแปะขอบตรงนี้หน่อยละกันฮะว่าเหมือนแบบเอ้ยมันคืออีกห้องนึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฮะเราต่อมาแบบนี้ฮะนี่ทำเป็นเสาแบบนี้ไว้ฮะเสาแล้วก็อะไรครับเมื่อกี้เล่นไปแล้วไม่เอาดีโถเสาแล้วก็อาทิตย์ นี่ฮะเราก็ทำเป็นแบบนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยมันจะไปอีกห้องนึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วห้องนี้เราก็ขยายให้เรียบร้อยเย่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  และนี่คือทางขึ้นของเราฮะก็คือเหมือนแบบพอเดินออกมาฟึบเราก็เลี้ยวขวาเดินขึ้นไปโอเค เลิศจะไม่มีตรงเนี้ยมันเป็นคอนกรีต powder อยู่ใช่ไหมฮะมันเป็นแบบผงอยู่เราเติมน้ำเข้าไปสักนิดนึงนะฮะนี่ฮะเราทำให้มันแข็งตัวสักนิดนึงฮะคอนกรีตแข็งตัวอะไรเนี่ยใจเย็นดิอย่าเพิ่ง อะไรแข็งนะพี่ใจเย็นมันคือคอนกรีตครับ <laughs> ให้คอนกรีตมันเซตตัวเออ ผมก็แบบผมจะไม่คิดแล้วนะพอพี่พูดปุ๊บผมคิดทันทีเลยใจเย็นฮะถ้าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆฮะไม่มีไม่มีนะโอเคฮะก็เติมคอนกรีตไปแบบนี้เติมน้ำขอโทษนี่ปุ๊บปุ๊บคอนกรีตมันก็จะแบบเนี่ยจากที่มันเป็นผงแบบนี้ใช่ไหมเติมน้ำปุ๊บอ่าโอเคคอนกรีตผิวเนียนเรียบร้อยโอเคเลิศและตรงนี้ทำทางขึ้นใช่ไหมอ่ะได้ฮะเราต้องการบันไดจำนวนมากนะฮะโอ้ไม่นะบล็อก purple เราจะพอไหมเนี่ยไต่แล้วบล็อกเราจะหมดแล้วไม่นะคือถ้าบล็อกหมดเนี่ยฮะเราก็จะต้องแบบไปหาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเออเราขี้เกียจอะมันเสียเวลาเข้าใจปะโอเคฮะพื้นที่ตรงนี้เราคำนวณได้แบบพอดีพอดีเลยเห็นปะฮะก็คือเราเอาบล็อกตรงเนี้ยอุด obsidian เอาไว้ได้เลยอันน่ะเห็นปะฮะมันก็จะได้แบบไม่เห็นความน่าเกลียดของ obsidian ตรงนี้โอเคมีความดูดี โอเคบันไดมันอาจจะแบบดูใหญ่ๆนิดนึงไม่เป็นไรฮะเขาเรียกว่าแบบเอาแบบเดินทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ยเดินมาปุ๊บเดินขึ้นไปได้เลย ส่วนบล็อก purple มันจะพอไหมอ่ะมันไม่พอแน่ๆฮะดูสิฮะคือบล็อกมันไม่พอ อ๋อขี้เกียจจังเย้ยบล็อกไม่พอเงี้ย อ่ะเราเปลี่ยนขอบตรงนี้สักนิดนึงนะฮะเปลี่ยนขอบแบบนี้โอเคโอเคโอเค อ่ะตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งฮะเปลี่ยนหลังคาตรงนี้หน่อยฮะเปลี่ยนแบบนี้แบบนี้โอ้ยบล็อกไม่พอตายเลี้ยวอ่ะแล้วพื้นที่บริเวณตรงนี้ฮะเราทำเป็นบล็อกลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วกันว่าแบบเอ้ยมันคืออีกห้องแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยข้างหน้าคือทางออกนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็โอเคอยู่นะฮะ พอใจอยู่พอใจอยู่มันก็สร้างง่ายใช่ปะแล้วก็ขยายหลังคาตรงนี้ให้มันสูงสูงสักนิดนึงฮะเผื่อแบบเราอยากจะบินออกเราก็จะได้แบบบินฟิวออกได้เลยโดยที่หัวไม่โขกนะฮะก็ ทำหลังคาสูงสูงหน่อยนึงโอเค ปรากฏบล็อก purple ของเราพอเฉยเลยโอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีฮะขออนุญาตแปะไฟชั่วคราวก่อนแล้วกันนะฮะนี่ฮะแปะไฟแบบนี้ให้มันสว่างซะหน่อยโอ้ยเหลือไว้ทำไมเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายฮะมาเรามาต่อระบบน้ำเพื่อทำเครื่องคัดแยก item กันต่อเลยแล้วกันนะฮะซึ่งระบบน้ำเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อนแล้วกันฮะเราทุบตรงนี้ออกก่อนนะฮะทุบออกก่อนโอเคอ่ะทุบออกก่อนเลยเย่ข้างล่างตรงนี้อุดไปเลยนะฮะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วอุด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 โอเคน้ำมันมาถึงตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะเราก็จะทำ ขุดมาตรงนี้สักนิดนึงนะฮะขุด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 มาตรงนี้ขยายห้องตรงนี้สักนิดนึงอ่าฮะย้ำนะฮะว่า end stone พวกนี้เนี่ยฮะอย่าทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยฮะมันจะมีประโยชน์กับเรามากสามารถทำฟาร์มปั๊มพวก Purple Block ได้โอเคคือยังไม่ได้ทำภายในคลิปนี้หรอกแต่ว่าแบบเก็บเก็บไว้ก่อนยังไงโอเควางน้ำกันต่อแล้วกันฮะเราก็จะวางน้ำลักษณะแบบอ่าขอขุด ต่อบล็อก Purple ตรงนี้สักนิดนึงอ่ะฮะต่อบล็อกมาลักษณะแบบนี้อ่ะขุดไปขุดขุดขุดเย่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 ขุดไปถึงไหนเนี่ย ไม่รู้ดิขุดมาถึงนี้มั้งอ่ะฮะและแล้วจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะวางน้ำลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะซึ่งมันก็จะมาตรงกับ hopper ตรงนี้พอดีพอดีโอเคป่ะฮะเดี๋ยวเราจะต้องทำเครื่องคัดแยก item ตรงนี้ใช่ไหมฮะก็นี่น้ำมาอยู่ตรงนี้พอดีโอเคเยี่ยมขั้นตอนต่อไปฮะเราต้องต้องการน้ำแข็งอ่ะอ๋อเราไม่มีน้ำแข็งอ่ะมีไหมมีไหมไม่มี โอ้ยกลับบ้านไปเอาน้ำแข็งแป๊บหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเคเราไปหยิบของมาแล้วฮะขั้นตอนต่อไปฮะคือเราจะต้องวาง soul sand ลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคแล้วก็วางเอ่อวางน้ำแข็งตรงนี้นะฮะแล้วก็วางป้ายแบบนี้อ่าฮะแล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้ฮะต่อขึ้นมาเลยฮะต่อขึ้นมาอ่าฮะ อ่าฮะจะใช้เป็นกระจกก็ได้นะฮะหรือจะใช้เป็นบล็อกเต็มอย่างนี้ก็ได้คือเราจะต้องทำเป็นท่อน้ำขึ้นมาข้างบนนะฮะซึ่งผมไม่มีกระจกอะไรอย่างงี้ไงขี้เกียจนะฮะขี้เกียจวิ่งกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยโอ้ยเสียเวลาตึ๊บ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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นแบบนี้ขั้นตอนต่อไปฮะเราจะต้องต่อ hopper นะฮะซึ่ง hopper มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ฮะเราก็จะต่อมาแบบนี้นะฮะโอเค ต่อกันไปยาวๆ hopper จะพอไหมอ่ะโอ้ยตายใช้ hopper เยอะจริงๆนะฮะโครงการนี้ก็แง่แหละเครื่องคัดแยก item มันก็ต้องใช้ hopper เยอะอะใช่ป่ะต่อ hopper มาแบบนี้ ต่อ hopper โอเค ขั้นตอนต่อไปฮะเราก็จะต้องต่อ hopper ลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะต่ออ้อมโลกเย้ยไม่ใช่เราจะต้องต่อ hopper อ้อมโลกมาลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะต่อไปฮะ hopper เราจะพอไหมเนี่ยฮะถ้า hopper ไม่พอเดี๋ยวก็ไปทำเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งฮะแล้วครั้งนี้เนี่ยฮะเราจะต้องต่อ hopper อ้อมเสา obsidian ตรงนี้ด้วยฮะเพราะว่าอะไรฮะคือเสา obsidian อันนี้เนี่ยมันจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดสมมติเรา summon มังกรใหม่เข้าใจไหมแบบถ้าเราจะเรียกมังกรใหม่อีกรอบนึงเสา obsidian มันก็จะเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าเสา obsidian มันแบบมันเกิดใหม่ปุ๊บมันก็จะทับ hopper เราวงจรคัดแยก item เราก็พังอีกดังนั้นก็จะต้องต่อ hopper อ้อมโลกแบบนี้แหละฮะมันดูสิ้นเปลืองดีเนาะเอาเถอะนะลงทุนสร้างครั้งหนึ่งชีวิตอนาคตจะสบายมากๆเลยใช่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 โอเคต่อ hopper อ้อมโลกเลยฮะนี่แน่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  hopper ไม่น่าจะพอนะอ่ะอ่ะอ่ะไม่พอแน่ๆคือจริงๆจะใช้หลักการส่ง item ด้วยน้ำก็ได้แหละนะแต่ว่าแบบ ขี้เกียจอะเข้าใจปะคือพื้นที่ตรงเนี้ยมันแคบเข้าใจไหมฮะ ถ้าใช้ส่งด้วยน้ำอย่างนั้นเหรอมันก็น่าสนใจแต่มันขี้เกียจอะเข้าใจปะโอ้ยเอาไงกับชีวิตดีอะใช้อะไรดีอะ ใช้ hopper ไปเถอะฮะคือถ้าใช้น้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปอ่ะใช้ hopper ไปเดี๋ยวเวลาคัดแยก item มันก็จะมีเสียงตบแตบตบแตบตบแตบอะไรอย่างงี้ด้วยมันน่าจะน่ารำคาญดังนั้นก็ใช้ hopper ไปเถอะโอเคมาต่อ hopper ตัวนี้ของเรากันต่อให้เสร็จนะฮะต่อไปแบบนี้ได้เลยโอเคเผื่อใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ฮะอันนี้เป็น super hopper นะเป็น item พิเศษที่ผมทำขึ้นมาเป็นระบบเสริมว่างั้นเถอะนะฮะก็คือมันจะส่ง item hopper ได้ค่อนข้างเร็ว ถ้าเกิดใครไม่มี item พิเศษก็ใช้ hopper ธรรมดาก็ได้นะเอาจริงอันนี้คือแบบเล่นพิเรนอะไรอย่างเงี้ยอยากลองของโอเคเราก็ต่อมาลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะแล้วก็ทำเป็นห้องแบบนี้นิดนึงยึบ แล้วก็ตึ๊บตึ๊บขั้นตอนต่อไปฮะเราต้องวางน้ำให้เต็มหมดทุกช่องฮะก็คือให้เป็นน้ำต้นทางลักษณะคล้ายแบบนี้และ item มันจะถูกส่งขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ไงฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยววางน้ำข้างบนตรงนี้แป๊บนึงนะฮะวางน้ำข้างบนวางน้ำข้างบนสุดลักษณะแบบนี้แล้วก็เย้ยน้ำไหลโอเคครับนั่นแหละฮะวางน้ำข้างบนสุดแบบนี้แล้วหลังจากนั้นฮะลงมาข้างล่างแล้วก็ต่อสาหร่ายขึ้นมาข้างบนนี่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 มันจะเป็นช่องว่างของเกมฮะทำให้มันกลายเป็นบล็อกน้ำเต็มแบบนี้อ่าฮะทุบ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 แค่นี้แหละฮะเห็นปะฮะ item ก็จะถูกส่งขึ้นมาฟืบแล้วก็ไหลลง hopper ลักษณะแบบนี้ฮะเราทุบสาหร่ายตรงนี้ออกเลยแล้วกันฮะเย่น้ำก็จะถูกส่งขึ้นไปข้างบนโอเค อุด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 ให้เรียบร้อยมาลองดูกันดีกว่าฮะว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าสมมุตินะฮะเรามีทรายลักษณะแบบนี้ใช่ไหมลองดูแล้วกันเอา item แม่แบบเนี่ยฮะใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดสมมติมี item แบบทรายถูกส่งมานะฮะเราโยนทรายเข้าไปนะฮะวึบนะฮะเย้ยโยนไม่ลงโยนทรายลงไปแบบนี้นะฮะ item ก็จะถูกส่งขึ้นไปข้างบนวึบแล้วก็มาเข้ากล่องตรงนี้อ่านี่ไง <laughs> สุดยอดปั๊ม item ได้แล้วแป๊บหนึ่งนะทำไมมันเป็น hopper ธรรมดาเดียวนะนานี้มันควรเป็น hopper พิเศษไม่ใช่เหรอมันควรจะเป็นแบบนี้เออเอามาอีกรอบหนึ่งนะเคืองใจสมมติเราโยน item ไปแบบนี้นะฮะมันควรจะมาคัดแยก item วิวขึ้นไปข้างบน item ควรจะเข้ามาแบบนี้เออคอยังชั่ว <laughs> โอเคถามว่าระบบคัดแยก item สามารถใช้งานได้แล้วใช่ไหมก็สามารถใช้งานได้นั่นแหละฮะสิ่งเราจะต้องทำก็คือมันแบบมานั่งตั้งค่าตรงเนี้ยให้หมดโอเคป่ะฮะอย่างอันนี้อ่ะสีน้ำตาลก็ใส่สีน้ำตาลเข้าไปสีดำก็ใส่สีดำสีนู่นสีนี่สีนั่นก็ใส่ไปให้เรียบร้อยโอเคป่ะฮะแล้วเราก็อุดตรงนี้ให้เรียบร้อยโอเคมีความสวยงามแนบเนียน <laughs> ซึ่งตอนนี้ฮะโรงงานคอนกรีตของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็น่าจะใช่แหละพอดีผมมีธุระเดี๋ยวจะต้องรีบไปก่อนละกันฮะยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย